ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ขออนุญาตนะคะมาให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ ที่จังหวัดขอนแก่น <laughs> ว่า เอ๊ะ สงสัยมานานค่ะว่าลูกชิดเนี่ยมันคืออะไร มันเป็นยังไงคะ ลักษณะของเขา
คือลูกชิดอ่ะถ้าเป็นต้นมันแต่เป็นลูกมันมันจะเป็นแบบพวงๆนะครับมันจะเป็นแบบพวงๆพวกนี้ถ้าเกิดเอามาทำมันต้องเผาก่อนก็ถึงได้แกะออกมาได้
ค่ะ โอ้ค่ะพวงๆเผาก่อนถึงแกะออกอ๋อ
ใช่ แล้วลูกเขาอ่ะจะเป็นกลมๆเรียวๆนะครับ
กลมๆเรียวๆนะคะพวกเรา
มันไม่เหมือนลูกจาก
อ่าจริง ๆ ด้วยกลมๆเรียวๆนะคะ
อ่ามันจะเป็นกลมๆเรียวๆเห็นไหม
อย่างนี้
อ่า
อืมกลม
ถ้าเป็นลูกจากอ่ะ ลูกจากมันต้องผ่าซีกถ้าไม่ผ่าซีก
ๆเออผ่าซีกเหมือนเหมือน
มันก็จะไม่เห็นมันก็จะไม่ได้เนื้อออกมา
ค่ะอ๋อ ลูกจากต้องผ่าซีก
แล้วเวลาซื้อเราสังเกตได้ สังเกตตรงที่ว่าถ้าเกิดเป็นลูกจากมันผ่าซีก ถ้าลูกชิดกลมๆเรียวๆ
เนี่ยค่ะ มันก็ไม่เหมือน
สังเกตได้ถึงแค่ง่าย ๆ
ง่ายๆนะคะ
อ่า
อ่า อ๋อ ลูกจากกลมๆ
อ่า
ลูก เอ้ยไม่ใช่สิ
ลูกชิด
ลูกชิดกลมๆ
กลมๆเรียวๆ
ลูกจากต้องผ่าซีก
อ่ะ ใช่ลูกจากผ่าซีกมันจะเป็นเสี้ยวเดียว
โอเค นี่คือลักษณะสภาพกายเนาะ ส่วนความหวาน
อ่า ถ้าจะเอาจริงๆแล้ว กินลูกจากมันจะหวานกว่าลูกชิดนะ
โอ้เหรอคะ
ถ้ากินแบบสดๆนะพูดถึงแบบสดๆแต่ถ้าเกิดว่าเอามาทำมามันก็รสชาติก็พอกันเหมือนกัน
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดกินแบบสดๆสู้ลูกจากไม่ได้นะลูกจากนี่คือธรรมชาติของมันเลย
อ๋อ ธรรมชาติของมันเลย
ใช่ ไม่ต้องตกแต่ง
เมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยจริงๆนะคะโอเคสุดยอดใช่ค่ะ
อ่าอร่อยใช่ไหม
นอกจากเอามาทำเป็นเขาเรียกน้ำเชื่อมไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วก็เอามาทำได้อะไรได้อีกคะ มา มาเป็นมาเป็นส่วนของแปรรูปอะไรได้อีกคะ
มันก็ได้หลายอย่างนะครับ บางคนก็ก็จะมาเชื่อมแบบแห้งก็มีเอามาแบบทำแห้ง
อืม เป็นเป็นกรอบ
อ่าแบบแบบแห้งกรอบๆอย่างนี้ก็มี
กรอบ แห้งๆกรอบๆก็มีนะคะอืม
นะครับแล้วก็แบบน้ำก็มี
ค่ะ แล้วก็ใบก็
ถ้าจะ
ค่ะ
ไอ้แห้งๆเนี่ย ใส่น้ำแข็ง
อืม
แล้วก็น้ำหวานโรย
อ๋อน้ำหวานโรยใช่ไหมอันนี้
อย่างนี้เลยใช่
อันนี้ อันนี้ล่ะคะเหมือนกันหรือเปล่า
เคยกินลูกชิดป่ะที่ว่าใส่ใส่ไก่ติม ลูกจากก็ทำได้เหมือนกันนะ
ค่ะ อันนี้ลูกอะไรคะกลม
ลูกลานลูกลาน
ๆฮะเอาแล้วเขาเนี่ยลูกลูกอะไรนะคะ
ลูกลาน ลูกลาน
คะมันเป็นยังไงคะลูกลาน
ลูกลานลูกลานที่ใบมันใหญ่ ๆที่บอก
ใบใหญ่ๆด้วยค่ะพวกเราโอ้โหลูกลานอีกแล้วนะ
ใช่ที่ลูกมันจะหา ลูกจะหากินยากลูก
มันมันเป็นยังไงคะอ่าเดี๋ยวเรา
ถึง กว่าจะได้กินต้นมันได้นี่ต้องปลูกไว้ได้ถึงเกือบสิบปีแล้วถึงจะได้กินลูกออกลูกได้
สิบปีเลยนะคะเออ โอเคค่ะ
เวลาออกมาแล้วเนี่ยต้องคาบต้นมันไปก่อน โค่นต้นลงมาถึงจะได้กินมันได้
อืมนี่คือลูกลานนะคะโอ้ค่ะ
ใช่ อันนี้คือลูกลาน
ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ